สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตุ้งอ้อจำปาดะให้เลยนะครับนะ <coughs> ก็ให้เพื่อนสังเกต ถึงนี้ปั้นไว้สามรอบครับ ปั้นสามรอบ สามรอบสองรอบประมาณนั้น นี่ก็ซ้อยไป ตึงช่วงมุมก็ข้ามไปทางข้างนอกนะครับ ก็พอมา ครบรอบตรงนี้ก็ปั้นหน่อยสามรอบ สามรอบก็นี่ก็ก้าวไปทางข้างใน ก้าวไปทางข้างในก็ต้น ใจหันก็ เป็นออกมา ถึงนี้ล็อกไว้ตีนะล็อกไว้มีมีรูไว้เพื่อไว้ใช้งานกับตะโก้ ก็บอกเพื่อนๆว่า โอ้ผลไม้แบบ จ่ายตุ้งแบบนี้โอ้ได้มากกว่ายี่สิบชนิดนะครับ เอ่อกระตอนจำปาดะกานุ่นทุเรียน จุ่มโป กวารัง ลองกองส้มแปนคือได้ชนิดนะครับ คือจ่ายคนไก่แบบนี้โอ้ ก็ให้เปิ่นก้าวมาเลยเพิ่มเติมในจองของผมได้นะครับปคลิปนี้ก็ ก้าวไปเตะ playlist นะครับ ในจองกล้องวิดีโอก็มีนะครับแต่ว่าวิดีโอไล่ตัวคงจะไล่ยาก ก็ก้าวไปเตะ playlist นะครับก็ เอ่อโอ้จำปาดะ มีวิธีการโอ้ผลไม้ใช้วิดีโอไปได้ตัวเดียวนะครับไปได้เพิ่มเติมได้ อันนี้ไม่ต้องปีนต้นนะครับไม่ต้องปีนต้น ก็ คลิปนี้ก็ หยับตุ้งไงเปื่อนๆเลยนะครับ เพราะว่า จำปาดะช่วงนี้ก็ตึงฤดูกาลพอดีก็ลูกกระทอนจุมโป เพื่อว่าเพื่อนๆ มีจำปาดะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ครับผมถือว่าซ่อนออนไลน์นะครับซ่อนในกับ เปื่อนๆที่มีส่วนผลไม้ต่างประเทศนะครับ หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้โอนเข้าบัญชีผมนะครับ เลขบัญชีก็อยู่ในใต้คลิปตัวอื่นๆมีนะครับก็ คลิปนี้ก็ให้ได้หยับตุ้งแล้วก็ เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้ใจกัน กระจงผมก็ผลิตกระตั้งเวียดนามเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็มาเลยผมเติมนะครับควักกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่าก็ก็ย้ำว่า เปื่อนมีเปื่อน ที่มีส่วนผลไม้ยกตัวอย่างจำปาดะค่ะ ให้เปื่อนแจกคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ากล้ามาได้แล้วก็เอ็นว่าตกใจก็คือเอ็นว่าใจได้ดีก็ ให้เพื่อนๆแจ้ไปเพื่อนๆนะครับเพื่อบางคนเขาก็ได้ทำงานสะดวกขึ้นนะครับอ้อจำปาดะไม่ต้องปีนต้นนะครับนะ ก็คลิปนี้ตอนนี้นะครับนาสวัสดีครับ